การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญสายงานบริหารสถานศึกษาของนางสุทินทองดวงผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนหนองเลาหล่ออิหมันอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2ด้วยความยินดียิ่งค่ะ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมินประวัติการศึกษานางสุทินทองดวงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิตวิชาเอกวิทยาศาสตร์กายภาพชีวภาพจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธวิทยาเขตมหาสารคามในปีพุทธศักราช 2532 ระดับปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตวิชาเอกการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงในปีพุทธศักราช 2550 ประวัติการรับราชการพุทธศักราช 2536 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนโนนสูงพิทยาคมจังหวัดกาฬสินธุ์พุทธศักราช 2538 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนปอพานพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกจังหวัดมหาสารคามพุทธศักราช 2552 ตำแหน่งครูโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรจังหวัดมหาสารคามพุทธศักราช 2554 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรงโคกจันหอมวิทยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 พุทธศักราช 2556 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตลาดม่วงสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 พุทธศักราช 2557 ถึงปัจจุบันตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองเลาลอยอิหมันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การมีวินัย 1.1 การมีวินัยในตนเองยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม 1.2 การรักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ มีการปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ 1.3 การตรงต่อเวลา การอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง 1.4 ความซื่อสัตย์ สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน 1.5 การรักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี 2.1 ความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ 2.2 การยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา 2.3 การยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย 2.4 การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง 2.5 การมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม 3.1 การดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3.2 การละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด 3.3 การใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล และของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ใช้หรือให้ข้อมูลได้ถูกต้องเหมาะสม และสามารถพัฒนาผู้อื่น จนได้ผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างต่อเนื่อง 3.4 การดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ได้รับการยกย่องชมเชย และมีส่วนร่วมเสริมสร้างพัฒนาผู้อื่นในด้านนี้ 3.5 การประหยัดมัธยัสถ์อดออม 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ 4.1 การเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ 4.2 การศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ 4.3 การมีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ 4.4 การรักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ 4.5 การเสริมสร้างปลุกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ 5.1 การเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน 5.2 การเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน 5.3 การศึกษาค้นคว้าริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ 5.4 การประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรม ตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ 5.5 การมีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. การวางแผนพัฒนาการศึกษา 2. การจัดโครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษา 3. การบริหารวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดกระบวนการการเรียนรู้ การพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้ทางการศึกษา การจัดทำระบบประกันคุณภาพการศึกษา 4. การบริหารงานงบประมาณ 5. การบริหารงานบุคคล การจัดระบบบริหารงานบุคคล การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 6. การบริหารทั่วไป การบริหารอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม การบริหารกิจการนักเรียน การบริหารงานธุรการและงานสัมพันธ์ชุมชน 7. การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษา การใช้นวัตกรรมการบริหารการศึกษา ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ 1.1 การศึกษาต่อเพื่อเพิ่มพูนคุณวุฒิ 1. ศึกษาต่อระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จบปี 2550 1.2 การฝึกอบรมตามหลักสูตรที่เกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษาอย่างน้อยปีละ 3 ครั้ง 1.3 การประชุมทางวิชาการอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง 1.4 การสัมมนาทางวิชาการอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง 1.5 การศึกษาดูงานที่เกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษาอย่างน้อยปีละ2ครั้ง 1.6 การศึกษาค้นคว้าผลการวิจัยอย่างน้อยปีละ2เรื่อง 1.7 การเป็นคณะทำงานที่เกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษาอย่างน้อยปีละ3ครั้ง 1.8 การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองที่เกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษาอย่างน้อยปีละ2ครั้ง 1.9 การทดสอบความรู้หรือทักษะจากสถาบันที่กคศ.รับรอง 2. การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ 3. การนำความรู้และทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา 4. การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ 1. การนำเสนอต่อที่ประชุมระดับเครือข่ายอย่างน้อยปีละ2ครั้ง 2. การจัดนิทรรศการแสดงผลงานในระดับเขตพื้นที่ขึ้นไปอย่างน้อยปีละ2ครั้ง 3. การนำเสนอในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอย่างน้อยปีละ5ครั้ง 4. การรวบรวมเป็นเอกสารเผยแพร่อย่างน้อยปีละ2ฉบับ 5. การเป็นวิทยากรระดับเครือข่ายอย่างน้อยปีละ2ครั้ง 6. การนำเสนอในวารสารทางวิชาการที่ยอมรับในวงวิชาการอย่างน้อยปีละ1ฉบับ จากผลการปฏิบัติงานด้านที่1และด้านที่2ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เต็มความรู้ความสามารถ ส่งผลให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในระยะเวลา 5 ปี 2559 ถึง 2563 ดังนี้ค่ะ รางวัลระดับประเทศ เกียรติบัตรผู้ขับเคลื่อนการดำเนินงานในโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรได้เป็นผลสำเร็จต่อเนื่อง ปี 2564 จากอธิบดีกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข เกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา 2563 จากสสส.เกียรติบัตรรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 จากกระทรวงศึกษาธิการ เกียรติบัตรผู้ขับเคลื่อนโรงเรียน เครือข่ายในการนำรูปแบบ แนวทางการจัดการเรียนรู้ สู่การพัฒนาการศึกษา ภายใต้โครงการ Team for Education ปี 2563 จากปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เกียรติบัตรผู้บริหารสถานศึกษา ที่ลด ละเลิก เหล้าเบียร์ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน ในโครงการโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า ปี 2562 จากสคล.เกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขระดับผู้บริหารสถานศึกษา ปี 2562 จากสคล. 7. ครูดีไม่มีอบายมุขระดับผู้บริหารสถานศึกษา ปี 2563 จากสคร.เกียรติบัตรรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2560 จากกระทรวงศึกษาธิการ เป็นผู้บริหารผู้ที่ไม่ดื่มเหล้า เบียร์ มีความตั้งใจช่วยนักเรียนให้พ้นภัยจากเหล้าเบียร์ ด้วยการร่วมกิจกรรมโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า ในการเขียนจดหมายสื่อรัก เพื่อขอบคุณและขอพ่อแม่เลิกเหล้า ภายใต้โครงการโรงเรียนคำพ่อสอน ปี 2562 สคล.เกียรติบัตรโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ผ่านเกณฑ์ระดับดี ปี 2564 จากกรมส่งเสริมสุขภาพสิ่งแวดล้อม เกียรติบัตรรางวัล สถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ปีที่ 3 ติดต่อกัน อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เกียรติบัตรโรงเรียนสามารถดำเนินงานตามมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร สมัยที่ 2 ปี 2563 จากกระทรวงสาธารณสุข เกียรติบัตรสถานศึกษาขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการ TFE ปี 2563 จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เกียรติบัตรเป็นโรงเรียนเครือข่ายในการนำรูปแบบแนวทางการจัดการเรียนรู้สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาภายใต้โครงการ TFE 2563 จากสำนักงานกระทรวงศึกษาธิการ เกียรติบัตรโรงเรียนดีไม่มีอบายมุขวันครู ปี 2562 จากสสส.เกียรติบัตรโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย 2562 ถึง 2564 จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เกียรติบัตรได้ดำเนินโครงการอย.น้อย ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนา จนประสบผลสำเร็จ ผ่านเกณฑ์การประเมินอย.น้อย ระดับดีเยี่ยม ปี 2561 จากคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข รางวัลระดับภาค เกียรติบัตรรางวัลผู้สนับสนุนการแข่งขัน To be Number One Team Exercise ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี 2561 จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม เกียรติบัตรรางวัลเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการ การประกวดรางวัลหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่น ที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 10 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี 2564 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกียรติบัตรการประกวดผลการปฏิบัติงานของสภานักเรียนที่เป็นเลิศ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภท โรงเรียนประถมศึกษาระดับเหรียญทอง รางวัลชมเชย ปี 2564 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกียรติบัตรได้เข้าร่วมพัฒนาต้นแบบโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ เขตสุขภาพที่ 7 ประจำปีงบประมาณ 2562 จากศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น กรมอนามัย เกียรติบัตรเข้าร่วมการประกวดโครงงานสุขภาพนักเรียน ระดับเขต ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม เรื่อง ร่วมพลังช่วยกันแยก ช่วยลด หมดปัญหาขยะ ปี 2561 ศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น กรมอนามัย เกียรติบัตรเข้าร่วมการประกวดโครงงานสุขภาพนักเรียน ระดับเขต ด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง เสริมสร้างสุขภาพ ลดปัญหาโรคอ้วน ปี 2561 ศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น กรมอนามัย ปฏิบัติการประกวดโครงงานสุขภาพนักเรียน คิดเป็นทำเป็นด้วยสมองและสองมือ ระดับเขต รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 โครงงานด้านสิ่งแวดล้อม เรื่อง สุขาน่าใช้ ปี 2560 ศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น กรมอนามัย รางวัลระดับจังหวัด โล่รางวัลชนะเลิศ โครงการคนดีศรีมหาสารคาม ประจำปีพุทธศักราช 2563 ประเภทผู้บริหารดีเด่น ระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา มหาสารคาม เกียรติบัตรเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับจังหวัด ปี 2562 จากผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เกียรติบัตรรางวัล ผู้สนับสนุนการแข่งขัน To be Number One Teen Dance Society ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี 2561 ถึงปี 2564 4 ปีต่อเนื่อง จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม เกียรติบัตรรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ พระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช 2561 จากสกสค.มหาสารคาม เกียรติบัตรรางวัลโครงการผู้บริหารดีเด่น ประจำปี 2561 จากสกสค.มหาสารคาม เกียรติบัตรโครงการคนดีศรีมหาสารคาม ประเภทผู้บริหารดีเด่น ระดับยอดเยี่ยม ปี 2562 จากสกสค.มหาสารคาม โรงเรียนเป็นผู้สนับสนุนการแข่งขัน To be Number One T Dancer Sign ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี 2561 ถึงปี 2564 4 ปีต่อเนื่อง จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม เกียรติบัตรโครงงานสุขาน่าใช้ รางวัลชมเชย การประกวดโครงการสุขภาพนักเรียน ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม จังหวัดมหาสารคาม ปี 2564 จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข เกียรติบัตรการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ปี 2562 จากกระทรวงสาธารณสุข รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา เกียรติบัตรเป็นผู้สนับสนุนขับเคลื่อน นโยบาย New DLTV สื่อการจัดการเรียนการสอนที่ยั่งยืน ปี 2561 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 เกียรติบัตรรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2562 ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับทอง ปี 2564 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 เกียรติบัตรการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม ระดับ 2 ดาว ตามกิจกรรม โรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปี 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 เกียรติบัตรการยกย่องเชิดชูเกียรติ เข้ารับรางวัลระดับดีเยี่ยม ระดับโรงเรียน โครงงานคุณธรรมพิชิตโควิด -19 ตามกิจกรรมในโครงการ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปี 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 เกียรติบัตรมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละความสามารถ รวมทั้งสองด้าน สูงกว่าระดับประเทศ การประเมินคุณภาพผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 เกียรติบัตรระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 มีคะแนนเฉลี่ยรวม 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ของผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปี 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 เกียรติบัตรรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2563 ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับทอง ปี 2563 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 เกียรติบัตรระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยรวม 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ของผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงเป็นอันดับที่ 42 ของเขตพื้นที่การศึกษา และสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ปี 2562 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 เกียรติบัตรคะแนนรวม 2 สมรรถนะ สูงกว่าระดับประเทศ การทดสอบความสามารถด้านการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน ปี 2562 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 โล่รางวัล ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2562 ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับทอง ปี 2562 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 รางวัลรองชนะเลิศ โรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวัน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปี 2512 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 เกียรติบัตรรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2561 ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ระดับทอง ปี 2563 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 เกียรติบัตรระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยรวม กลุ่มสาระการเรียนรู้ของผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงเป็นอันดับที่ 22 ของเขตพื้นที่การศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างต่อเนื่อง จากรายงานผลการปฏิบัติงานของนางสุทินทองดวง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนหนองเลาเหล่าอีมัน ผลแห่งความสำเร็จจากการดำเนินงาน ตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ได้นำความรู้ความสามารถพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนอย่างเต็มศักยภาพ เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม ภายใต้การดำเนินงานตามวงจรคุณภาพ PDCA ส่งผลให้สถานศึกษา ครู บุคลากร นักเรียน ชุมชน ท้องถิ่น เครือข่าย องค์กร ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีคุณภาพ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความสุขได้ตามมาตรฐานที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ในการขอมี หรือเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ สายงานบริหารสถานศึกษาทุกประการ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ